สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบเจอกับหนูแดงรอบเย็นนะคะ พร้อมกับการที่เห็นหนูแดงเต็มตัวแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราจะเจอกันในไลฟ์สดแค่แบบว่าถืออย่างเดียวเนาะ วันนี้นะคะก็มาเห็นหนูแดงทั้งตัวแบบนี้จะพาพี่ๆชมรถหล่อๆคันนี้นะคะ ทั้งคันเลย ก่อนอื่นก่อนที่จะไปชมรถคันนี้นะคะ หนูแดงขออนุญาตกดแชร์ไลฟ์นี้แล้วก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาฝากกดหัวใจนะคะรัวๆแล้วก็ฝากกดแชร์อยากคอมเมนต์พูดคุยเลยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เข้ามากันหรือยังคะกดหัวใจเข้ามารัวๆเลยนะมาเข้ามาแล้วเรามาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้นะคะเขาเป็นรุ่นอะไรแล้วก็แต่งอะไรบ้าง แต่บอกเลยว่ารวมๆนะคะ ที่ดูคันนี้แต่งทรงอเมริกามากๆเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันเลยนี่ค่ะสำหรับสีดำคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น XLT นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีเกียร์ธรรมดาราคา 904,000 บาท แล้วก็จะมีในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ 944,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันดีกว่าว่า มีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ จุดแรกที่เห็นเลยกระจังนะคะ Ford FORD นะคะ โทนสีแดง มีไฟ LED สีส้ม 3 จุดด้วยเนาะ ซึ่งตรงนี้หนูแดงก็เคยบอกไปแล้วนะคะว่ามันสามารถเลือกเฉดสีที่พี่ๆชอบได้เลยค่ะ และในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ จะครอบไฟด้านหน้าไปให้ด้วยค่ะ ซุ้มล้อค่ะนี่เลย ซุ้มล้อนะคะก็จะติดเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วหมุดเงิน ซึ่งซุ้มล้อเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายแบบ ทั้งหมุดเงินเรียบๆนะคะ หรือว่าลายฟันเฟืองก็มีให้เนาะ มาค่ะ เรามาดูในส่วนของแม็กยางกันดีกว่า สำหรับแม็กยางคันนี้นะคะ ก็เป็นแม็ก ขอบ 20 ออฟลบนะคะ 44 นะคะ เป็นยาง MT นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใส่ขอบ 20 ขนาดนี้แน่นอนว่าชุดยกต้องมีนะคะ ก็ใส่ชุดยก 2 นิ้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะคลีนๆแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่าแบบว่าลูกค้าบอกหนูแดงมาว่าพี่อยากได้รถที่เรียบๆดูทรงอเมริกานะคะ ก็จัดให้เลย มีเบ้ามือจับนะคะ มีคิ้วกันสาดราวหลังคา ก็ติดตั้งให้เนาะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ด้านท้ายมีในส่วนของครอบไฟแล้วก็คันนี้อัพไฟด้วยนะคะ ให้เป็นไฟแบบว่า ของ Wildtrak เนาะ ก็แต่จะมาแค่รูปทรงนะคะ คือพวก blind spot อะไรเงี้ยจะไม่มีเนาะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ครอบท้าย แล้วก็มีตัวอักษร Acrylic Ranger นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็เตรียมส่งมอบแล้วนะคะ จะออกส่งมอบ3 ทุ่มวันนี้นะคะ FC ชลบุรีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหนูแดงจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็ เก็บภาพบรรยากาศนั่นแหละ <laughs> เก็บภาพบรรยากาศการส่งมอบมาให้พี่ๆดูกันวันนี้อาจจะพูดแปลกๆหน่อยนะ หนูแดงเจอกระพุ้งแก้มมากเลยอะเหล็กมันขูดนะคะพี่ๆ โอเคปะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูข้างนอกดีกว่าว่า มันมีรถคันไหนที่จะพาพี่ๆไปดูได้อีกนะคะ มีพี่ๆดูอยู่ไหมเนี่ย เงียบเลยพี่ๆกดหัวใจให้หนูแดงหรือยังคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะอยากสอบถามพูดคุยอะไรนะคะสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะพี่ๆคือไม่ต้องกลัวนะว่าเอ้ย จะไม่ตอบหรือเปล่าคือไม่มีทางค่ะไปะเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นกันดีกว่า อุ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะคันนี้นะคะคันนี้นะคะก็เป็นแรปสติกเกอร์นะคะที่หนูแดงบอกเลยว่าน้องคลอดลูกคลอดหลานมา3คันแล้วนะคะสำหรับคันนี้ ก็คือ ไม่ต้องดูอะไรมากเนาะคันนี้เพราะว่ามันจะเหมือนคันที่หนูแดงพาดูแบบว่า 2-3 คันที่ผ่านมาเรามาดูคันนี้กันดีกว่า เรามาดูคันนี้กันดีกว่า คันนี้จับไม่ได้เราโดนไม่ได้เพราะว่าเขาเคลือบแก้วมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของรุ่น XLT เช่นเดียวกันแต่งเป็น Hamer รอบคันนะคะโทนของรถนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะตัดสีแดงนั่นเองมีกระจังด้านหน้านะคะสกู๊ปฟิตด้านบนค่ะซึ่งเป็นรูปม้าสีแดงนะคะตรงนี้เลยนะคะแล้วก็มีกันชนเหล็ก Hamer พร้อมห่วงแดงค่ะ มาค่ะด้านข้างนะคะมันอาจจะมืดนิดนึงเนาะด้านข้างนะคะซุ้มล้อ6นิ้วหมุดเงินยกสูง2นิ้วนะคะคันนี้เปลี่ยนปีกนกแล้วก็ลูกหมากกันโคลงด้วยปีกนกของโย่งสีแดงนะคะพร้อมล้อแม็กนะคะนี่เลยเดี๋ยวเราถอยมาดูล้อแม็กกันดีกว่าล้อแม็กขอบ20 off 0นะคะนี่นะคะ off 0ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยถ้าพี่ๆอยากได้แม็กที่เสมอกับซุ้มล้อเสมอหน้ายางนะคะหนูแดงจะแนะนำว่าให้เป็น off 0 off ลบ14 18หรือว่า24นะคะมันจะยังพอดีอยู่ในซุ้มอยู่เนาะ ในส่วนของสติกเกอร์ด้านข้างค่ะน้องสิงโต Ford Ranger 4x4 นั่นเองค่ะแล้วก็มีตัวบันไดข้าง Hamer นะคะตัวนี้นะคะก็จะมีไฟด้านล่างด้วยนะคะแล้วก็นี่เลยจะมีในส่วนของตัวกันลื่นอันนี้ไม่มีนะคะกันลื่นไม่มีอันนี้ไม่มีกันลื่นค่ะพี่ๆ roll bar ค่ะ roll bar แขนยาวนะคะของ Hamer ค่ะแล้วก็ด้านหลังไปดูด้านหลังเลยมืดนิดนึงด้านหลังนะคะก็จะมีครอบไฟท้ายครอบท้ายแล้วก็ตัวอักษร Ranger กันชนเหล็ก Hamer แล้วก็มีตัวห่วงด้วยนะคะที่สามารถลากรถลากเรือลากได้จริงค่ะมา กับกล้องหน้า คุยกันดีกว่ากับกล้องหน้าคุยกันดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะก็ มืดๆเลยเนาะเพราะว่าวันนี้นะคะหนูแดงไม่ใช่วันนี้สิ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะก็หนูแดงมีไปเรียนนะคะมีไปเรียน ก็จะกลับมาเดี๋ยวช่วงมืดๆนะคะจะมาพาพี่ๆชมรถแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะมีรถอะไรบ้างแต่เราจะไม่ได้เจอกันช่วงเช้านะเราจะเจอกันอีกทีนึงก็ประมาณ 2-3 ทุ่มเลยนะคะเดี๋ยวหนูแดงจะมาบอกเวลาอีกทีนึงแล้วกันนะคะว่าจะมาพบพี่ๆในไลฟ์สดกี่ทุ่มเนาะ ค่ะโอเคค่ะนี่เลยนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของโชว์รูมหนูแดงตอนนี้ค่ะนี่ค่ะก็มีพี่ๆนะคะรีวิวรถมีรถรีวิวนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นโชว์รูมเลยค่ะก็ที่โชว์รูมมีตู้เต่าบินด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่จะเข้ามาหาหนูแดงเนาะร้อนๆนะคะก็มีตู้เต่าบินให้กดด้วยนะคะแล้วก็โชว์รูมก็แอร์เย็นมากมีรถเดิมๆที่ยังไม่แต่งให้ดูนะคะแล้วก็ถ้ามาหาหนูแดงที่โชว์รูมนะคือ ตกเอางี้ดีกว่าถ้าพี่ๆอ่ะที่มี plan จะซื้อรถแล้วก็สนใจเนาะที่จะซื้อกับหนูแดงนะคะหนูแดงแนะนำว่าถ้าพี่ๆอยู่ในกรุงเทพหรือว่าสามารถสะดวกที่จะมาหาหนูแดงที่โชว์รูมได้มาดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูแดงอ่ะจะได้พาพี่ๆดูโชว์รูมดูรถที่ยังไม่แต่งนะคะแล้วก็ไปดูโรงล้างรถโรงแต่งรถด้วยเนาะพี่ๆมาเห็นตัวจริงอ่ะจะบอกเลยว่าชุดแต่งมันหล่อกว่าในรูปเยอะมากเลยเนาะคืออยากให้พี่ๆมาเที่ยวโชว์รูมอ่ะอยากพาดูโรงแต่งพาดูแบบว่าโชว์รูมมากๆเลยเพราะว่าบอกเลยว่าโชว์รูมขนาดใหญ่มากเลยค่ะนู่นยาวไปยันด้านหลังแล้วก็ด้านหลังอีกเลยนะคะโอเคค่ะพี่ๆโอเคค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือพรุ่งนี้นะคะประมาณ3 ทุ่มเดี๋ยวหนูแดงจะมาไลฟ์สดให้ดูนะคะหลังจากเรียนเสร็จนะคะจะรีบขับรถกลับมาที่โชว์รูมเลยค่ะและสำหรับพี่ๆที่มี plan จะซื้อรถนะคะถ้าก่อนสงกรานต์ตอนนี้ไม่น่าจะทันแล้วนะคะเราจะมาเจอกันอีกทีหลังสงกรานต์เลยถ้ามี plan อยากจะได้รถเดือนนี้เดือนหน้านะคะก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะคะมาคุยรายละเอียดกันได้เลยค่ะว่าอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่มีงบเท่านี้จะออกแบบไหนได้บ้างหรือว่าจะแต่งชุดเหล็กฮัมเมอร์รอบคันเนี่ยพี่จะต้องใช้เงินออกรถกี่บาทซึ่งเดี๋ยวหนูแดงจะมาให้คำตอบแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปให้ดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่อยู่กับหนูแดงนะคะตั้งแต่ต้นไลฟ์ยันท้ายไลฟ์ขอบคุณที่กดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้ค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ